จะมาลาตั๊กแตน จะไปกรุงเทพ สี่ห้าวัน ตั๊กแตนกำลังออก เอาไข่มาเก้าวันแล้วนะคะเนี่ย เดี๋ยวจะไปกรุงเทพห้าวันหกวันนะคะ คิดถึงแย่เลย เริ่มออกไข่ นับตั้งแต่วันที่นำไข่มาก็วันนี้เป็นวันที่เก้า ไม่ต้องให้น้ำนะคะ เลี้ยง วิธีการเลี้ยงก็คือเอาใบกล้วยหรือว่าหญ้า ไม่อยู่ด้วย